ยังไม่หมดเกี่ยวกับเรื่องราวความน่าสนใจในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะ NBT ขอบอกวันนี้ค่ะ ก็มีข่าวสารอีกมากมายเลยจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกับ NBT ขอบอกค่ะ
นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากไปเยี่ยมชมการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดอาทิแปลงสาธิตการผลิตพืชและโรงเรือนปลูกพืชแปลงเกษตรกรผู้นำด้านพืชผักไม้ผลและโรงคัดบรรจุผลผลิตพร้อมติดตามความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาการดำเนินงานที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้น้ำการจัดทำอ่างเก็บน้ำดินขนาดใหญ่เพื่อเป็นแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมเชื่อมโยงจุดที่สำคัญภายในศูนย์รวม4เส้นทาง นายสมเกียรติภูลสุขเสริมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกแถลงข่าวการจัดงานนมัสการและส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุวัดเสนาประจำปี 2564 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนรวมไปถึงเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 มีนาคมนี้สำหรับวัดเสนาถือเป็นวัดเก่าแก่โบราณสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยทวารวดีราวปีพ.ศ. 1232 นับอายุได้ 1,332 ปี พลตรีสุภเลิกสถาพรผลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 35 ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษซึ่งเปิดรับสมัครผ่านระบบออนไลน์และสมัครได้ด้วยตนเองตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งบรรดาผู้ปกครองของผู้สมัครต่างบอกว่าเป็นความต้องการของลูกหลานที่มีความสนใจด้านการทหารหากได้รับการคัดเลือกให้เป็นทหารกองประจำการไม่รู้สึกกังวลแต่อย่างใดเพราะเชื่อมั่นในการฝึกของกองทัพบก